10เพลงที่ต่อเนื่องชั่วโมงนี้ค่ะ Tennis in a Row นะปิดท้ายได้หนึ่งเพลงนี้จาก Musketeer ดีกว่าใจความสำคัญ อะไรอยากเพิ่มเติมเพลงไหนตอนนี้ยังบอกกันได้นะ 022690040 ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นว่าอากาศร้อนมากๆอยากจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยไปเที่ยวทะเลสักหนึ่งที่บอกเลยว่าที่นี่สวยงามมากอยากไปมากยังไม่เคยไปเลยค่ะที่เกาะบาหลีนั่นเองอยู่ใกล้ๆด้วยนะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะถ้าพูดชื่อนี้ต้องทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเขาบอกว่าเกาะนี้เนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะเป็นอีกหนึ่งเกาะของโลกเลยที่ได้รับรางวัลด้านการท่องเที่ยวค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชื่นชอบทะเลชอบธรรมชาติชอบการเล่นเซิร์ฟดำน้ำดูปะการังอะไรเงี้ยท้องฟ้าสวยงามต้องลองไปดูเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมฮินดูด้วยค่ะพลาดไม่ได้เลยจริงๆที่เกาะบาหลีอินโดนีเซียก็เป็นอีกหนึ่งเกาะเนอะที่น่าไปมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ลองไปดูค่ะเพราะว่าที่รู้มาเนี่ยว่าค่าเครื่องบินอะไรค่าครองชีพเขาไม่ค่อยแพงมากด้วยนะเอาล่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครในที่คิดถึง Street Reporter ค่ะเดี๋ยวหลังเบรกกลับมาเจอกันรวมถึงอีกหนึ่งเพลงค่ะที่คุณน้ำหวานขอมานะสถานการณ์เป็นรองค่ะเดี๋ยวจัดให้ที่นี่ 95.5 Virgin Hits
Everything is right. Yaris. That's right.
ถ้าคิดว่ารู้จักเพศตรงข้ามดีพอ เราขอท้ามาดวลกันใน
ชายหญิง ชิงแชมป์
ชายตอบคำถามหญิง หญิงตอบคำถามชาย ใครตอบถูกมากสุดชนะ
You win.
แล้วมาลุ้นเป็นเจ้าของบัตรห้องพัก 2 วัน 1 คืน ห้องดีลักซ์จากดีวาน่าพลาซ่ากระบี่อ่าวนาง มูลค่า 14,500 บาท ในโชว์เช้าเชียวกับบอยจอยที่ 95.5 Virgin Hits ที่เดียว
โด เร มีฟาซอนลาทีโด
เสียงสูงอาจสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าจะเพิ่มส่วนสูงมิราคลาสช่วยคุณได้มิราคลาสผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง เพราะความสูงมันสำคัญ รออะไร กินวันนี้ สูงวันนี้ อยากสูงโทร 02 408 5005 หรือคลิก www.miraclass.com
ผู้รู้เขาสอนไว้ว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก แอบรักให้รีบบอก โบนัสออกให้รีบใช้ แล้วถ้าถูกใจฟอร์ดก็ให้รีบไปซื้อ
เพราะนี่คือช่วงเวลาดีที่สุดที่จะครอบครองรถฟอร์ดด้วยข้อเสนอพิเศษคุ้มสุดๆ ทั้ง Fiesta Focus Ranger และ Eco Sport เป็นเจ้าของฟอร์ดในใจคุณได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
เปลี่ยนทรงผมทำให้คุณดูดีขึ้น เปลี่ยนเส้นทางทำให้คุณเร็วขึ้น แล้วถ้าเปลี่ยนจากเติมเงินมาเป็นรายเดือนล่ะ ชีวิตมีแต่คุ้มและง่ายขึ้น แค่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนกับ dtac ใช้งานได้ต่อเนื่องไม่ต้องคอยเติมเงิน พิเศษรับสิทธิ์ซื้อสมาร์ทโฟนเริ่มต้นเพียง 9 บาท หรือรับส่วนลดรายเดือนรวมสูงสุดถึง 1,200 บาท ที่ศูนย์บริการ dtac ทุกสาขา
ทิปโก้โปรไฟเบอร์ ทิปโก้โปรไฟเบอร์สูตรใหม่ทับทิมดื่มได้ดื่มดี อุดมไปด้วยวิตามินและใยอาหารที่มีถึง 5 เท่า ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้สะดวกคล่องง่ายขับถ่ายได้ดี ระบบภายในดูดี ภายนอกก็ดูดีหุ่นสวยทุกคน ทิปโก้โปรไฟเบอร์
พิเศษ โปรโมชั่นเพียงซื้อทิปโก้โปรไฟเบอร์ 2 ขวดในราคาเพียง 35 บาทเท่านั้นที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เปิดเทอมนี้เรียนสนุกมีสีสันมันทุกไลฟ์สไตล์ไปกับ Lenovo Back to School ที่มอบโปรโมชั่นสุดคุ้มเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์จาก Lenovo ไม่ว่าจะเป็น Yoga 500 ที่ให้ครบความคุ้มค่าแบบ 2 in 1 ในเครื่องเดียว หรือ IdeaPad 100 โน้ตบุ๊กสุดยอดประสิทธิภาพของการทำงานทุกรูปแบบ และ Lenovo รุ่นอื่นๆ อีกมากมาย ที่เสริมพลังการใช้งานด้วยขุมพลัง 5th Generation Intel Core Processor รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Intel ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook lenovo.lover
Street Reporter. Street Reporter.
โดยเจฟรุตผลไม้อบแห้งชิ้นใหญ่ไขมันต่ำ ฟินกับชีวิต fruit fruit เจฟรุตขนมที่เข้าใจคุณ
สวัสดีค่ะน้องใหม่
โอ้ยสวัสดีครับน้องไม้โอ้โหเมื่อเช้าเราเพิ่งเจอกันหน้าลิฟต์เองนะฮะสวัสดีคุณผู้ฟังชาว 95.5 Virgin Hits ทุกคนด้วยนะครับปีใหม่รายงานตัวครับผม
วันนี้อยู่ที่ไหนคะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนเอ่ย
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ย่านสีลมนะฮะอยู่ที่ซอยละลายซับนี่เองนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้คนนี่แบบโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งมากฮะคนแน่นมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้เรามากับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับกับเจฟรุตนะครับผลไม้อบแห้งชิ้นใหญ่ไขมันต่ำนั่นเองครับน้องไม้ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้คนแบบว่าคับคั่งเลยใช่ไหมคะทำกิจกรรมกันสนุกสนานเลยตอนนี้คนเริ่มใกล้เที่ยงแล้วด้วยเริ่มเบรกกันแล้วใช่ไหมคะ
คือเขาเรียกว่าแน่นฮะตอนนี้คือถ้าพูดตามหลักคือจราจรได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากเข้ากิจกรรมแบบไหนนะฮะเข้าไปใน Facebook Fanpage ของเราเลยนะฮะ DC Street Reporter นะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รวมทั้งกิจกรรมของวันนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญ ไปหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะให้ร่วมสนุกกันกับกิจกรรม J Fruit Machine ครับชิงเงินรางวัลมากกว่า 100,000 บาทครับผมติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook J Fruit M Thai ครับน้องใหม่ครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ต้องขอบคุณใหม่มากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเพลงต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะ Love Sick จากวงไม้
Bangkok's number one. Number one. Number one. Number one. Yeah. Virgin Hits.
มีคนมากมายผู้ตรึ
เอาละค่ะปิดท้ายชั่วโมงนี้นะเอาใจหลายๆคนเลยคุณวัฒนารวมถึงคุณน้ำหวานด้วยเพลงนี้สถานการณ์เป็นรองค่ะจากคชานั่นเองขอบคุณด้วยนะประกันทูนอินชัวร์แอร์เอเชียบินเที่ยวมั่นใจดูแลให้ตลอดทริปรับตั๋วเครื่องบินไปกับญี่ปุ่น2ที่นั่งฟรีเอาล่ะตอนนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วนะเที่ยงแล้วไปทานข้าวกันด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครยังอยากฟังเพลงเพราะๆกันต่อค่ะก็มา Stay Hit อยู่ด้วยกันนะทาง www.virginhits.com ได้รวมถึง BEC Tero Radio App นะเดี๋ยวมายังเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่าอยากเพิ่มเติมเพลงไหนตอนนี้บอกกันมาได้ค่ะ 022690040 สำหรับใครจะไปทานข้าวก็ทานเผื่อด้วยนะจ๊ะ
เรื่องสดๆของเคนภูมิ
ใช่ครับ เคนชอบดนตรีสด ชอบดูบอลถ่ายทอดสด และเคนก็ชอบทิปโก้สควีส 100% พาสเจอไรส์โฉมใหม่ ที่สดชื่น เก็บวิตามินธรรมชาติ คงรสชาติส้มแท้ๆ 100%
ทิปโก้สควีซ 100% พาสเจอไรส์อร่อย สดชื่น วิตามินธรรมชาติสูง พิเศษซื้อสินค้าในร้าน 7-Eleven ครบ 40 บาท รับสิทธิ์แลกซื้อทิปโก้สควีซพาสเจอไรส์เพียง 24 บาท วันนี้ถึง 25 มิถุนายน
ละครไทยถึงใจ
เพลิดเพลินไม่เหมือนใคร
ยิ่งดูยิ่งติด
ซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นชั้นนำเยอะที่สุด
ยิ่งดูยิ่งติด วาไรตี้สนุก
หลากหลายความบันเทิง
ยิ่งดูยิ่งติด ข่าวเข้มเจาะลึก
ทุกชั่วโมงข่าวต้องเปิดดูแล้วคุณจะรู้
PPTV HD ยิ่งดูยิ่งติดที่ช่อง 6 36 46
ทุกครั้งที่มือคุณคีบบุหรี่ลองนึกถึงมือแม่คุณที่กำลังคีบผ้าก๊อซเช็ดเสมหะตรงรูที่คอจากมะเร็งกล่องเสียงทุกครั้งที่ควันบุหรี่อยู่ในปากของคุณลองนึกถึงอาหารเหลวที่ลูกของคุณกำลังป้อนเพราะคุณนอนอัมพาตทุกครั้งที่คุณซื้อบุหรี่ลองนึกถึงเงินที่ครอบครัวคุณต้องจ่ายเพื่อรักษาถุงลมโป่งพองทุกครั้งที่คุณสูบบุหรี่ลองนึกถึงคนที่เขารักคุณเลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักจากสสสเลิกบุหรี่โทรฟรี1600
โกโก้ดัช Selected
L-Carnitine
โกโก้ดัช Selected
คอลลาเจนครั้งแรกของการ featuring เป็นหนึ่งเดียวของโกโก้ดัชโกโก้คุณภาพที่ผสานคอลลาเจน L-Carnitine และซูคราโลสคงความอร่อยในแบบแคลอรี่น้อยกว่าโกโก้ดัช 3 in 1 Selected อบอุ่นเต็มรสชาติโกโก้เหมือนเดิมโกโก้ดัชโกโก้แท้คุณภาพจากเนเธอร์แลนด์
โกโก้ดัช 3 in 1 Original ก็เปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยนะ
ต้อนรับการกลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปี ที่เหล่า VIP ทุกคนรอคอย Big Bang 2015 World Tour Made in Bangkok เต็มอิ่ม 2 รอบ 11 และ 12 กรกฎาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย dtac Reward 95.5 Virgin Hits สร้างสรรค์โดย YG Entertainment และ Live Nation BEC Tero
คาบเรียนแห่งความสนุกกำลังจะกลับมาอีกครั้ง Hits in School ตอน Teen Health ปี 3 95.5 Virgin Hits และราชเทวีคลินิก จบทุกปัญหาสิว รอยสิวและแผลเป็น จะรักสวยหรือรักษา ราชเทวีมีครบ ยกทีมบุกโรงเรียน ชวนน้องๆมาเรียนรู้สนุกไปกับเรื่อง Health Health ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตสุด Health กับสครับโตศักดิ์สิทธิ์เฟลโลเฟลโล Tattoo Colour เวรูมออดิโอซินพลอยชมพู และเกสโนวา แล้วมาเช็คชื่อรายงานตัวพร้อมอัปเดตความ Health ได้ที่ www.virginhits.com ร่วม Health โดยเซเป้บิวตี้ดริงสูตรใหม่ปากกาบิกรุ่น Easy Smooth มิราคลาสผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง QP Bread Spread รสไก่เทริยากิและ Corn Spread โออิชิเทรนดี้โรลและ Lenovo คุณกำลังฟัง สถานีวิท